ในที่สุดวันที่หลายคนเฝ้ารอคอยก็มาถึง เครื่องบินเจ็ตเหนือเสียง mig-41 รุ่นล้ำยุคที่ประเทศไทยได้จับมือกับรัสเซียในการจัดหาและร่วมพัฒนาก็ได้ถูกเผยโฉมออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว นี่ไม่ใช่เพียงแค่อากาศยานธรรมดา แต่มันคือ สัญลักษณ์แห่งการก้าวกระโดด ที่สะท้อนให้เห็นว่ากองทัพอากาศไทยกำลังเดินหน้าเข้าสู่สนามเทคโนโลยีระดับโลกอย่างแท้จริง นี่คือก้าวแรกของประเทศไทยในการก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในผู้นำด้านเทคโนโลยีอาวุธล้ำยุคแห่งภูมิภาคเอเชีย mig-41 คืออะไร ทำไมโลกต้องจับตามอง เครื่องบินเจ็ต mig-41 หรือที่รู้จักใน codename ว่า Interceptor ปาก DP เป็นโครงการของรัสเซียในการพัฒนาสุดยอดเครื่องบินสกัดกั้นเหนือเสียงที่มาแทนที่ mig-31 ที่ใช้งานมายาวนาน แต่สิ่งที่ทำให้ข่าวนี้กลายเป็นประเด็นร้อนคือประเทศไทยเป็นชาติแรกในเอเชียที่ร่วมมือและมีบทบาทในกระบวนการพัฒนา mig-41 เป็นมากกว่าเครื่องบินรบธรรมดา มันถูกออกแบบมาสำหรับภารกิจระดับ High International และ Space Denial พร้อมเทคโนโลยีระดับ Next Gen ที่เปลี่ยนโฉมหน้าสงครามอากาศในอนาคต ความเร็วมัค 4 อความเหนือชั้นที่ไม่มีใครเทียบ หนึ่งในคุณสมบัติที่ทำให้ mig-41 เป็นที่จับตามองคือความเร็วสูงระดับมัค 4.3 หรือก็คือเร็วกว่าเสียงกว่า 4 เท่า ในระดับนี้ mig-41 สามารถไล่ตามและทำลายเครื่องบินข้าศึก ขีปนาวุธความเร็วสูง หรือแม้แต่ดาวเทียมระดับต่ำได้ในเวลาไม่กี่นาที ความเร็วที่เหนือกว่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้ mig-41 ยากต่อการถูกสกัดกั้น แต่ยังสามารถเข้าถึงเป้าหมายที่อยู่ลึกในเขตศัตรูได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ระบบเรดาร์ล่องหน ศัตรูมองไม่เห็นแต่เราเห็นทุกอย่าง อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่เป็นจุดขายของ mig-41 คือระบบเรดาร์ล่องหนแบบ Quantum Stealth ด้วยการออกแบบตัวเครื่องแบบพิเศษและวัสดุดูดซาบคลื่นเรดาร์รุ่นใหม่ทำให้ mig-41 แทบจะมองไม่เห็นบนจอเรดาร์ของฝ่ายตรงข้าม ในขณะเดียวกันกลับสามารถใช้เรดาร์ Active Phased Array แบบใหม่ในการตรวจจับศัตรูได้ก่อน ยิ่งไปกว่านั้นยังมีระบบ ESM Electronic Support Measures ที่สามารถขัดขวางหรือหลอกล่อเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามได้อีกด้วย นี่คือความได้เปรียบในยุคที่สงครามไม่ได้วัดแค่จำนวนเครื่องบินแต่คือ ใครเห็นก่อนใครยิงก่อน AI ควบคุมการรบ อากาศยานที่คิดวิเคราะห์และยิงได้เอง อีกเทคโนโลยีที่ทำให้ทั่วโลกต้องเหลียวมองก็คือระบบ AI ปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถควบคุมการต่อสู้อัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ภัยคุกคามจากศัตรู คำนวณวิธีการยิง วางแผนเส้นทางบินหนีการโจมตีหรือแม้แต่เลือกอาวุธที่เหมาะสมกับสถานการณ์ทั้งหมดนี้ mig-41 สามารถจัดการได้ในระดับเรียลไทม์ ระบบ AI ยังสามารถเรียนรู้และปรับตัวตามรูปแบบการรบของศัตรูช่วยให้ mig-41 กลายเป็นนักล่าที่อันตรายยิ่งขึ้นในทุกภารกิจ ความร่วมมือไทย รัสเซีย ความภูมิใจของชาติ เบื้องหลังความสำเร็จนี้คือข้อตกลงความร่วมมือด้านอากาศยานระหว่างไทยกับรัสเซียที่ครอบคลุมทั้งการจัดหาเทคโนโลยีถ่ายทอดการฝึกอบรมบุคลากรและการพัฒนาร่วม ประเทศไทยไม่ได้เพียง ซื้อ เครื่องบินเหล่านี้แต่ยังมีบทบาทในการผลิตชิ้นส่วน ออกแบบระบบซอฟต์แวร์ร่วมและส่งบุคลากรไปศึกษาวิจัยร่วมกับทีมวิศวกรรัสเซีย นี่คือความภาคภูมิใจที่ไม่เพียงส่งผลด้านความมั่นคง แต่ยังช่วยยกระดับอุตสาหกรรมอากาศยานไทยในระยะยาว ศักยภาพในการเปลี่ยนเกมภูมิภาค การที่ประเทศไทยมีเครื่องบินเจ็ตความเร็วเหนือมัค 4และเทคโนโลยีล่องหนสุดล้ำนี้ ไม่เพียงเปลี่ยนเกมด้านการป้องกันประเทศ แต่ยังส่งสัญญาณไปยังประเทศรอบข้างว่าไทยพร้อมจะปกป้องน่านฟ้าของตนอย่างเด็ดขาด เมื่อผสมผสานเข้ากับโครงสร้างกองทัพอากาศเดิมเช่นไกรเพน F5 Super Tigris และ UAV รุ่นใหม่ๆ mig-41 จะกลายเป็นหมัดเด็ดของประเทศไทยในการสร้างความสมดุลของอำนาจในภูมิภาค โลกต้องหันกลับมามองไทยอีกครั้ง ใครจะไปเชื่อว่าประเทศเล็กๆ อย่างไทยจะกลายเป็นชาติแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีอากาศยานเจ็ตมัค 4ที่ล่องหนได้และมี AI ควบคุมการรบในตัว นี่คือก้าวย่างครั้งสำคัญที่ทำให้โลกต้องกลับมามองประเทศไทยใหม่อีกครั้ง ไม่ใช่แค่ในฐานะผู้ใช้เทคโนโลยี แต่ในฐานะผู้ร่วมพัฒนา และผู้ก้าวข้ามขีดจำกัดของโลกยุคเก่า บทส่งท้าย เส้นทางใหม่ของอนาคตไทย สุดท้ายนี้ mig-41 คือมากกว่าเครื่องบินรบ มันคือสัญลักษณ์แห่ง ศักยภาพที่ไม่มีขีดจำกัดของประเทศไทย เรากำลังเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคที่ไทยไม่เพียงแต่ซื้อเทคโนโลยี แต่ร่วมสร้างร่วมวิจัย และพร้อมจะยืนเคียงข้างมหาอำนาจระดับโลก นี่คือโอกาสที่เราควรภาคภูมิใจและเฝ้าจับตามองอย่างใกล้ชิด